เก่งมาก โปรไฟล์ดี ทนายเจมส์ ทนายคนเก่งที่เป้ย ปานวาดเข้ามาปรึกษาค่ะ เป้ยหอบหลักฐานกว่า สี่ร้อย หน้า ปรึกษาทนายเจมส์ จอคดี ครอบครัว หลังนิ่งเฉยมานานตั้งแต่มีข่าวถูกโยงเข้าไปพัวพันกับอักษรย่อที่ว่ามีพริตตี้สาวแอบคบกับสามีนางร้าย ลูกสอง ทำให้หลายคนมุ่งเป้าไปที่คุณแม่สุดสวย อย่างเป้ย ปานวาดนั่นเองล่ะค่ะหลังจากเก็บตัวมาสักพักใหญ่ คุณแม่เขาก็เลยโพสต์ภาพค่ะ เป็นภาพกับทนายเจมส์ชื่อดัง โดยเบื้องหน้าของทั้งคู่เป็นกองเอกสารมากมาย ทำให้หลายคนสงสัยว่าสาวเป้ยเธอจะมีการฟ้องใครหรือไม่ ทางทีมงานจึงได้มีการสอบถามไปที่ทนายเจมส์แล้วค่ะว่า เรื่องความนี้เป็นยังไงกันบ้าง คุณเป้ยได้หอบหลักฐานมาปรึกษาคดีครอบครัว ที่เป็นประเด็นข่าวในตอนนี้ แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นฟ้องอะไรนะครับ แค่นำแชทลับ ภาพลับ และการโพสต์ข้อความพาดพิงมาให้ดู ส่วนเรื่องจะเป็นคดีความต่อไปหรือไม่คงต้องรอติดตามชมกันค่ะ